สวัสดีค่ะ น้าหนิงสตอรี่กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ น้าหนิงสตอรี่กลับมาพ้อกับพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วค่ะ วันนี้เฮาสิมาเว้าเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการเคลียร์ช่องปากนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเคลียร์ช่องช่องปาก เคลียร์ช่องปากมีอะไรมั่งใช่ไหมคะ เคลียร์ช่องปากก็คือถ้าเราตัดสินใจจะไปจัดฟันแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีการ ไปเอ็กซเรย์ฟันค่ะ เอ็กซเรย์ฟัน ดูปากฟันฟันผุกี่ซี่ มีฟันคุดไหม มีฟันผุไหม จะต้องถอนไหม จะต้องขูดหินปูนไหม นะคะ นี่คือ เคลียร์ช่องปากค่ะ ค่าใช้จ่ายน้าหนิงจะมาพูดเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายของน้าหนิงที่ไปคลินิกที่น้าหนิงทำนะคะ พอน้าหนิงตัดสินใจ จัดฟันคุณหมอก็ให้น้าหนิงไปเอ็กซเรย์ฟัน เอ็กซเรย์สามมิติ พิมพ์ปากอะไรเงี้ยค่ะ คุณหมอคิดค่าใช้จ่ายน้าหนิงครั้งแรกที่ทำทั้งหมดเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับแผ่นฟิล์มแผ่นอะไรที่คุณหมอจะไปวิเคราะห์ว่าน้าหนิงจะต้องทำอะไรมั่งนี่นะคะ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ หกพันห้าร้อย บาท หลังจากที่น้าหนิง อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยแล้วคุยกับคุณหมอแล้วแล้ว คุณหมอก็ให้น้าหนิง พิมพ์ปากเพื่อทำเพจนะคะ พิมพ์ปากเพื่อทำเพจ เนื่องจากว่าฟันน้าหนิงมันขบสลับอะค่ะ เคสทำเพจนี่คือไม่ได้ต้องทำทุกคนนะคะ เป็น เป็นเฉพาะรายๆไปนะคะ น้าหนิงก็ทำเพจอีก สี่พัน นะคะ หกพันห้าร้อย บวกอีก สี่พัน ก็เป็น หนึ่งหมื่น กับอีก ห้าร้อย บาทนะคะ หลังจากนั้น คุณหมอก็ติดเครื่องมือให้น้าหนิงค่ะ ติดเครื่องมือโดยที่น้าหนิงยังไม่ได้ถอนฟันอ๋อ หลังจากนั้นโทษนะคะ คุณหมอก็ให้น้าหนิงไปไปขูดหินปูน ค่ะ ขูดหินปูน ขูดหินปูนน้าหนิงไม่ได้ขูดที่คลินิกนะคะน้าหนิงใช้ไปใช้สิทธิข้าราชการเบิกค่าขูดแปดร้อยบาท ก็คือเบิกคืนได้แปดร้อยบาท น้าหนิงใช้สิทธิ์เบิกตรงค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามีสิทธิ์เบิก เราคุยกับคุณหมอเลยค่ะว่า เราจะไม่ขอถอนที่คลินิกได้ไหม เราจะไป ไปเคลียร์ช่องปากข้างนอกได้หรือเปล่า ไปถอนไปขูดหินปูน ไปรักษารากฟันไปผ่าฟันคุดที่คลินิกข้างนอกด้วยได้หรือเปล่า หรือว่าที่โรงพยาบาลได้หรือเปล่า เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่าย ถามคุณหมอเลยนะคะ ถ้าเรามีสิทธิ์ที่เราจะได้ส่วนลด หรือว่าเราจะได้เบิกได้นี้นะคะ ให้ถามคุณหมออย่างของน้าหนิง น้าหนิงขูดหินปูนน้าหนิงเบิกได้หนิงคุณหมอก็ให้น้าหนิงไป นะคะ ทีนี้หลังจากที่น้าหนิงขูดหินปูนเสร็จเรียบร้อยนะคะ คุณหมอก็นัดน้าหนิงมาติดเครื่องมือนะคะ ติดเครื่องมือ ติดเครื่องมือข้างบนข้างล่าง ติดพร้อมกันนะคะ ข้างบนข้างล่างนี่ติดพร้อมกัน แต่ว่าคุณหมอเขาจะเว้นซี่ที่น้าหนิงต้องถอนไว้ เขาจะไม่ติดเครื่องมือนะคะ ก็คือซี่นี้ที่ถอนออกไปกับซี่นี้ เขาไม่ติดเครื่องมือ คือเขาไม่ติด bracket อะค่ะ ก็คือข้ามมันไปเลย bracket ที่เนี่ย ถ้าติดเครื่องมือคืออย่างนี้นะคะ คือถ้าไม่ติดคือ ปล่อยโล่งแบบนี้ค่ะ มีฟันล่าง สีซี่ของน้าหนิงที่ยังไม่ได้ติดแบล็กเก็ตนะคะ นี่ค่ะ คุณหมอยังไม่ได้ติดให้ ตอนที่น้าหนิงไปติดครั้งแรกนะคะน้าหนิงคุณหมอก็เว้นไว้ซี่นี้กับซี่นี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างนี้มันต้องสอนซี่หนึ่ง ฟันกราม ฟันกรามใหญ่คือที่คลิปที่แล้วน้าหนิงไปถอนนะคะ แล้วก็ ฟันกรามฝั่งนี้น้าหนิงถอนออกตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นแล้ว ก็สรุปว่าจริงๆแล้วน้าหนิงจะต้องถอนฟันทั้งหมดอ่ะสี่ซี่นะคะจะต้องถอนฟันทั้งหมดอ่ะสี่ซี่ แต่เนื่องว่า ฟันกรามใหญ่ข้างนี้ถอนออกไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ถอน ก็เลยว่าได้ถอนทั้งหมดสามซี่ คือ หลังเขี้ยวเนี่ยค่ะข้างบนเนี่ยสองซี่ แล้วก็ ข้างล่างกรามใหญ่อีกหนึ่งซี่ นี่คือการเคลียร์ช่องปากของน้าหนิงน้าหนิงเคลียร์ช่องปากนะคะน้าหนิงมีถอนฟันสามซี่ แล้วก็มีขูดหินปูนนะคะ นี่นี่คือเคลียร์ช่องปากของหนิง แต่สำหรับเคสของเพื่อนๆนะคะ ทุกคนจะไม่เหมือนกัน ต้องไปให้คุณหมอดูค่ะ ให้คุณหมอดูว่า ฟันเป็นยังไง จะต้องถอน จะรักษารากฟัน จะต้องขูดหินปูน จะต้องอุด จะต้องใช้เวลานานขนาดไหน ก็คือต้องไปปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ แต่ของเคสน้าหนิงก็คือ ได้ทำแค่ขูดหินปูน แล้วก็ถอนฟัน ของน้าหนิงนี่คือติดเครื่องมือก่อนที่น้าหนิงจะถอนฟันนะคะ คุณหมอให้ติดเครื่องมือเลย บางคนก็เขาจะให้เคลียร์ช่องปากหมดทุกอย่าง ทั้งถอนทั้งผ่าฟันคุดทั้งทุกอย่างหมดก่อนแล้วค่อยๆมาติดเครื่องมือ แล้วแต่ดุลพินิจของคุณหมอนะคะ แต่ของน้าหนิง ติดเครื่องมือก่อนแล้วค่อยมาถอนฟัน โดยเว้น ฟันซี่ที่จะถอนไว้ไม่ได้ติด bracket นะคะ แล้วก็มันก็ติดมานานติดติดตั้งแต่กุมภาใช่ไหมคะน้าหนิงติดเครื่องมือครั้งแรกนี่กุมภาจนมาถึงเดือนนี้เดือนเจ็ดแล้วอะค่ะ ก็ประมาณหกเดือนแล้วใช่ไหมคะ ก็ถอน เพิ่งเคลียร์เพิ่งเคลียร์ช่องปากเสร็จเมื่อเดือนเมื่อเดือนเนี้ยเดือนเนี้ยวันที่สิบสองก็คือถอนฟันซี่สุดท้ายเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ฟันน้าหนิงมันก็ นี่ค่ะ ก็เริ่มเคลื่อนแล้ว ค่าใช้จ่ายนะคะ ของน้าหนิงก็คือถอนฟันข้างบนนี่อีกค่ะ ซี่ละแปดร้อย สองซี่ ถอนพร้อมกันเลยข้างบนถอนพร้อมกันเลย แล้วก็เดือนถัดมา เลื่อนนั้นมาเดือนถัดมาคุณหมอไม่มา ก็เลื่อนมาอีกเลยค่ะ ฟันกรามใหญ่อีกซี่นี้พันสองเพราะว่ามันซี่ใหญ่ ถอนที่คลินิกหมดเลยค่ะ เพราะคุณหมอบอกว่าถ้าไปถอนข้างนอก กลัวว่าหมอข้างนอกจะถอนฟันผิดซี่ <laughs> ก็เลยเอาไม่เป็นไร ถอนคลินิกก็ได้เพื่อความปลอดภัย ถ้าถอนออกแล้วมันจะคืนไม่ได้ไงคะฟันอ่ะ แต่ว่ามันลำบากตรงที่ว่าก่อนที่เราจะถอนฟัน ถ้าเราติดติดติดเครื่องมือก่อนนะคะ มันจะต้องมาถอดถอดลวดออกอะค่ะ ถอนลวดออกก่อน แล้วก็ไปถอนฟันแล้วค่อยมาใส่ลวดคืน แล้วการห้ามเลือดมันจะลำบากนิดนึงอะค่ะ นี่นี่คือข้อเสียของน้าหนิงที่น้าหนิงคิดว่าถ้าติดเครื่องมือก่อนนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่า เคลียร์ปากให้หมดทุกอย่างก่อนแล้วค่อยมาติดเครื่องมือมันน่าจะโอเคกว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าการรักษาการอะไรนี่คือก็แล้วแต่คุณหมอนะคะ แล้วแต่คุณหมอท่านจะว่ายังไงเราก็ทำตามเขานะคะ แต่แต่น้าหนิงคือน้าหนิงห้ามเลือดลำบากอะค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นค่าใช้จ่ายเป็นเท่าไหร่แล้วคะ ครั้งแรกเลย เก็บข้อมูล หกพันห้าร้อย พิมพ์เพจ ฟันเพจ พิมพ์เพจฟันนี่ก็ สี่พัน ครั้งนี้อีกสองซี่ละแปดร้อยก็ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็อันนี้ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ รวมเบ็ดเสร็จก็ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย อันนี้ยังไม่รวมติดเครื่องมือนะคะ อันนี้อยู่ในช่วงเคลียร์ช่องปากกับอุปกรณ์เสริม ก่อนที่จะติดเครื่องมือค่ะ นี่ค่ะ เราเตรียมงบไว้นะคะ เราจะดัดฟันค่ะ มันไม่แน่นอนค่ะ แต่ละคนค่าใช้จ่ายไม่เท่ากันนะคะ ให้เตรียมเงินไปให้พอนะคะ ไปถามคุณหมอให้แน่ใจว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรมั่งนะคะ เราจะได้ไม่ลำบากใจว่าเออเงินไม่พอแต่ก็อยากจะดัดฟันอะไรยังไงก็คุยกับคุณหมอ ส่วนที่เหมาจ่ายใส่เครื่องมืออะไรนี่น้าหนิงเหมาจ่ายค่ะ เหมาจ่าย แปดหมื่น ผ่อนเดือนละ สี่พัน ยี่สิบ งวดนะคะน้าหนิงก็ผ่อนคุณหมอไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ คือบางคนจะรอพร้อมแล้วค่อยไปดัดฟันมันก็ มันก็ไม่พร้อมสักทีอะค่ะ ก็ ทุกอย่างอะค่ะ มันปัญหามันมีทางออกนะคะ ถ้าเรามีความจำเป็นหรือว่าฟันเรามันมีปัญหาจริงๆอะค่ะ ก็ให้เราไปคุยกับคุณหมอไปกับคลินิกอะค่ะ คุณหมอเขาใจดีค่ะ คุณหมอเขาก็จะให้คำแนะนำเราสำหรับฟันของน้าหนิงค่ะ ถอนออกไปแล้ว ทั้งทั้งสามซี่กับซี่นี้ที่ถอนตั้งแต่เด็กเป็นวัยรุ่นนะคะน้าหนิงจะไม่ต้องใส่ฟันปลอมนะคะ เพราะว่าหนิงน้าหนิงได้คุยกับคุณหมอตั้งแต่ต้นแล้วว่า น้าหนิงไม่อยากใส่ฟันปลอมน้าหนิงก็เลยต้องจัดฟัน จัดฟันโดยการ เลื่อนฟันซี่ในเข้ามาแทนที่ซี่ที่น้าหนิงถอนนะคะ นี่ค่ะ ข้างบนก็เหมือนกัน เลื่อนฟันซี่ในออกมาแทนที่หมดเลย แล้วก็ข้างหน้าข้างหน้าก็จะเป็นเหลือบ ซี่นี้ก็เหมือนกันค่ะ เลื่อนฟันซี่ในออกมา แทนที่หมดเลย เพราะว่าหนิงน้าหนิงไม่ชอบใส่ฟันปลอม เพราะว่าน้าหนิงคิดว่ามันน่ารำคาญค่ะ ก็เลยว่าท่านน้าหนิงจะใส่ฟันปลอมแบบติดแน่นแบบเป็นรากฟันเทียมเนี้ยค่ะน้าหนิงก็ไปถามราคาดูแล้วมันแพงค่ะ มันประมาณ สองหมื่น กว่าบาท สามหมื่น นะคะ สองซี่นี่มันก็ สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น แล้วค่ะน้าหนิงก็เลยว่าถ้างั้นน้าหนิงตัดสินใจจัดฟันดีกว่า แล้วแก้ปัญหาการสบฟัน ฟันซ้อน ฟันอะไรด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหานะคะ เอ่อก็ไปคุยกับคุณหมอค่ะ คุยว่าแนวทางการรักษามันมีอะไรยังไงมั่ง คุยให้คุยให้เข้าใจค่ะว่ามันถ้าเราดัดฟันแล้วไม่ใช่ว่าทำแพงแล้วจะดีไม่ใช่นะคะ มันอยู่ที่ว่าเราเข้าใจกับคุณหมอไหมเราสื่อสารกับเข้าเข้าเข้าใจกับคุณหมอไหมในสิ่งที่เราต้องการในสิ่งที่เราอยากที่จะให้ผลการรักษาออกมาแบบไหนอะค่ะ ของน้าหนิงนี่คุยกับคุณหมอเข้าใจนะคะ ว่าไม่อยากใส่ฟันปลอม แก้ไขฟันล้มข้างล่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ติดเครื่องมือก็จะเจ็บๆ ตอนนี้เจ็บค่ะ แล้วก็เสริมอีกนิดนึงนะคะ ตอนที่น้าหนิงบอกว่าตอนที่ถอนฟันใหม่ๆให้บ้วนปากเบาๆเนี่ยค่ะ เพื่อไม่ให้น้ำลายมันน้ำเลือดมันไหลออกอะค่ะ แต่ตอนนี้ที่น้าหนิงไปตัดตัดไหมค่ะ คุณหมอเขาเอามือมากดกดตรงแผลว่าแผลมันบวมหรือเปล่าค่ะ แล้วก็เอาแบบถอนฟันซี่นี้ร่องข้างในมันจะลึกอะค่ะ แล้วมันมีเม็ดมันมีเศษอาหารลงไปค้าง แล้วมันทำให้มันเหม็นนะคะ คุณหมอก็เลยว่าหลังจากที่แผลมันเริ่มดีขึ้นมาแล้ว แล้วก็อ่าเลือดมันไม่ไหลแล้วค่ะ มันไม่เจ็บมากแล้วให้เราบ้วนปากแรงๆบ้วนบ้วนปากแรงๆได้เพื่อให้เศษอาหารที่มันค้างอยู่ข้างในหลุดออกมาค่ะ ทั้งที่น้าหนิงไม่เคยเคี้ยวอาหารด้านนี้เลยนะคะ แต่มันอยู่ในนี่นะคะมันใกล้เคียงกันมันก็หล่นมาค่ะ แล้วพอเราบ้วนน้ำเบาๆแล้วเศษอาหารมันก็ตกไปอยู่ในนั้นนะคะมันก็เลย มันก็เลยเหม็นค่ะ มันก็เลยเน่าเหม็นเลยคุณหมอก็แนะนำว่าน้าหนิงบ้วนปากแรงๆเพื่อที่จะให้เศษอาหารมันออกออกไปให้มันหลุดออกไปค่ะ ก็แผลน้าหนิงก็ดีแล้วนะคะ โชว์อีกหน่อยค่ะ ค่ะ ดีแล้ว ดีแล้วแต่ว่ายังดีแล้วก็คือแบบ แต่ก็ยังมีแบบแรงดึงของของเหล็กอะค่ะ มันก็ยังทำให้เจ็บแผลอยู่ ยังทำให้ แล้วก็ยังใส่เพจฟันไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเพจฟันไปกดแผลแล้วมันก็เจ็บอะค่ะนะคะ วันนี้น้าหนิงมาสรุปค่าใช้จ่ายเรื่องการเคลียร์ช่องปากก่อนที่เราจะไปติดเครื่องมืออะไรนะคะ เบ็ดเสร็จน้าหนิงใช้ไปทั้งหมดนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทนะคะ ไม่รวมค่าขูดหินปูนที่น้าหนิงเบิกได้นะคะนะคะ <laughs> ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่กำลังจะดัดฟันหรือว่าดัดฟันไปแล้วนะคะ ทรมานเจ็บทรมานอดทนนะคะ เราได้ตัดสินใจทำแล้วนะคะ และสิ่งดีๆ สุขภาพฟันที่ดีก็จะกลับมาหาเรานะคะ นี่ค่ะ สู้ไปด้วยกันนะคะ สู้ไปด้วยกันค่ะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้ทุกทุกท่านค่ะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้าหนิงด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ